ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ 9 นะครับผมอุตราวิถี กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีเชียงใหม่นะฮะ ก็กำลังโดนลากขึ้นเกตนะครับผม ขบวน 9 นี่ออก 18:40 น.นะฮะ4115 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเอาซ่อม ขบวนนี้ก็เป็นขบวนรถนอนปรับอากาศทั้งขบวนนะครับผมชั้น 1 และชั้น 2 พร้อมตู้เสบียงนะครับ ก็จะเป็น ตู้นอนซีนานี่นะครับผมหัวรถจักรจะอยู่ท้าย เพื่อที่จะเวลาออกก็จะได้วิ่งออกทางด้านเดิมนะครับ รถจักรอุลตร้าแมน เสียงล้อเบียดรางกันเอียดเอียดเอียดเลยข้างบน ก็จะเข้าจอดในชานชาลาที่ 1 นะครับผมสายเหนือ ถ้า ใครมารอขึ้นขบวนรถไฟนะครับก็เล็งไว้เลยชานชาลาที่ 1 สายเหนือ